สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะนี่นะคะก็ขณะที่ลุงพลทำงานนะคะ ก็ได้มีรถตู้คันงามนะคะ ขับรถมาจอดหน้าบ้านนะคะ
ก็จะไม่เจริญเติบโตนะคะก็เหมือนต้นไม้ที่ขาดน้ำขาดอาหารขาดปุ๋ยนั่นแหละค่ะก็จะไม่มีโอกาสงอกเงยนะคะ
น้ำข้ามมาเลยมาสั่นวะ
นี่นะคะเรามาดูนะคะว่ารถตู้ของใครมารถคันงามนะคะ หรือรถคันหรูนะคะของใครมาจอดอยู่หน้าบ้านนะคะ นี่นะคะ ก็ยังไม่เห็นลงมาเลยนะคะ
คิดอู้งาน
นี่นะคะเนาะเราก็รอดูนะคะว่าใครจะลงมาจากรถนะคะนี่นะคะ รถคันหรูนะคะ มาจอดอยู่หน้าบ้านลุงขณะที่ลุงพลก็นั่งทำงานอยู่นะคะเนาะลุงพลก็ไม่ได้สนใจนะคะว่าใครมานะคะเนาะก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ ฉาบปูนนะคะ ฉาบบันไดทางขึ้นพระพรหมนะคะลานพระพรหมนะคะเนาะ
โอเคธรรมะอยู่ในใจบ๊ายบายแป๊บเดียวเอาโอเคไปบ๊ายบายการคิดกับบอลไหนวิ่งตัวโค
หันจะว่าสามสิบมันเกินมันเกินอะไรผมข่อย
ก็บอกว่าข่อยว่ามันลงได้แบบเอ่อ48นาทีเกินเกินแล้ว
ครับ
เอาลงไปกลางให้ลุงเลยโอ้ยเห็นแล้วตากแดดได้ครับ ผมวิตามินดีครับ ผมก็จะได้ดำครับว่าพวกเจ้านี่ก็เลยเนาะเราใส่หมวกแล้วเสียเอาลงไปกลางให้เราให้เราดำแน่
เกินไหนเนาะ
คุณสาวนาฟา
เที่ยงแล้วพักทานข้าวก่อนนะครับนะครับ
เอาเที่ยงแล้วบ่
ยังครึ่งแล้ว
นี่นะคะลุงก็ทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่เคยว่างเว้นนะคะ
ต้นบักย่อมของลุงนี่แหละบักย่อมนี่แหละเอสไอแก้ว
ไม่ลูกก็มันบักท่านต้นบักท่านอยู่หลังของน้ำผมแม่แซ่บเด้หวานกรอบ
นี้หมดแล้วหมดแล้ว
พอดีพอดีกินถึงน้องมันพร้อมคุณแล้ว
บักย่อมเดียวเห็น
นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ย
เฮ็ดน้ำพริกข้าวคั่วพอดีเลยเนี่ย
มาย่อมเนี่ย
โอ้ยบักย่อมไอ้บักย่อมฝาด
เอา
แก้วใส่หน่อยเนาะ
บักย่อมฝาด
หมดแล้วหมดแล้ว
สวัสดีครับพี่หนุ่มมาสนะธรรมะแม่มาดูป่องโคกปรากฏว่าเราได้อาชีพถ้าอยู่ใกล้ๆก็จะทำกับข้าวไป
เจ้านายเปิดสร้างรายได้ยังครับเปิดแล้วครับเพิ่งเปิดครับลืมเสร็จแล้วปล่อยเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสระบุรี
ใช่ขอบคุณครับ
ให้ลุงตากแดดดีแล้วลุงจะได้มีคุณเยอะๆครับผมเอาเดี๋ยวผมก็ลงไลน์ครับนี่นะครับไปหากินข้าวกันหิวข้าวนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใส่สองก้อนนะไม่ได้
ดีแล้วตอนแรก
คนละหลายๆช่องเขาเจ้าได้อยู่ครับ
ตอนแรกก็สิผมขอ
ได้ครับ
มาไว้เมื่อวาน
ชิดไปปาดปูนแทนลุงให้ลุงไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวลุงเป็นลมคอยให้ได้กินข้าวแตะเช้าผมเพิ่นนั่งกินข้าวไปกล้องนึงหัวแต่แล้วกับเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้เป็นหยังพี่น้องเอ้ย <laughs> อุ้ยเนาะไป
ปูนไอ้ก่อก็ได้นะ
เอ้าเจ้าต้องมาปูนขาวแล้วเนาะหัวหาบอกแล้วมันก็สิปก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 อะเนาะ
ไรมันเดี๋ยวมันจะหนี
ทรายกับปูนี่อีกสอบหนึ่งก็ได้แถวหนึ่ง
เจ้าคือบ่ซื้อปูนกาวมา
ครับผม
ครับเดี๋ยวทำให้ดู
โอ้
เอา
โอเค
อ๋อมีลุงมีสูตร
อ่าโอเคโอเคครับผมแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะครับผมเดี๋ยวมาหากินข้าวกัน
เหนื่อยไหมพี่
อะกระโดดมาเลย
ไม่เหนื่อย
ครับผมสวัสดีครับ
เหนื่อยใจนี่แหละค่ะ เหนื่อยใจแทนลุงนี่แหละค่ะ
เอสอาร์ว่าไงเอสอาร์ว่าไงธรรมะทักทายแล้ว
เอาไปซอยกัน
หลายตัวครับพี่น้องครับกิน
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ตอนบ่ายตอนแรง
โอ้ยเห็นแล้วแล้ว
ผมเคลียร์ไอ้นี่กระเบื้อง
ครับผมสวัสดีครับ
เออ มันแห้งก่อนแล้ว
เคลียร์ของเคลียร์ของครับผม
เดี๋ยวใบบุญออก
เคลียร์ก่อนครับ
เป็นตอนแรงครับ
นี่นะคะก็
โอเคครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อเคลียร์ของก่อน
มือแรกมาถึงมาเฮ็ดอันนี้เลย
มันแรงว่างบ่
ยังมาแรงไม่ได้กินที่เดียว
เออก่อนอีกก่อน
บ้างไปก่อน
ตอนแรกเจอกันไหมนะพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้
เดี๋ยว
ไปกินข้าวกันเด้อพี่น้องก็หิวข้าวแล้ว
ว่าอันนั้นมันตัดสินไอ้ว่างปูปูน
มีหิวไม่มี
ตั้งเลี้ยงเลยครับ
โอ้แดดร้อนแดดร้อนแดดร้อน
ความหิวอยู่ที่ใจ ความไกลอยู่ที่การเดิน ความเพลิดเพลินอยู่ที่ดนตรี
นะเปิดเพลงบ่ครับ เปิดเพลงบ่
นู่นค่ะ
รถค่อยบอกจะให้เปิดเพลงให้ดอก
โอ้พูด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 
ความเพลงที่เป็นเพลง
เออคอยบอกเจ้าแล้วอยู่ในรถผมตึ๊บ
แต่ว่าได้ยินแต่เสียงมันมีเป็นผลมาเนาะ
ๆคอยเอาในมาจากสาม
เป็นดนตรีเฉย
ปิดไว้แล้ว
อันนี้ถ่ายคลิปเหรอวะ
ปิดเสียง
ๆก็
เราก็
ตัดออกเห็น
นี่นะคะก็ลุงก็ทำงานตลอดนะคะ ก็รถคันนี้นะคะ จอดแต่ไม่ยอมลงนะคะ ก็ไม่ได้ลงมานะคะนี่ก็มีน้องตุมตามนั่งอยู่ด้วยนะคะ
พักเที่ยงและผักบ่าย
อืมต่อไปก็จะเป็นการ
งานมันต้องต่อ
ลุงก็จะพักเที่ยงนะคะเนาะทานอาหารกลางวันก่อนนะคะ
เสร็จแล้วครับบันได
บันไดรานพัดพรมนะรอให้แห้ง
ดูที่นี่นะครับ
ใช้การได้
เคลียร์พื้นที่ให้เห็นทุกวัน
กล่องไข่เด้อกล่องไข่เด้ออยู่นั่นน่ะ
นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องเฟื่องบุญชูชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สับเจ้าอะเปิดแฟลช
จริงเหรอ